สวัสดีครับ ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูมีดวัดวาระปกติปี สองห้าหกสอง โค้ดพัดเก้าแปด พร้อมรอยจาน เดี๋ยวดูลายแหมกันก่อนนะครับ ลายแหมนะครับ ช่างเดียวกันออกจากโรงงานเดียวกัน ชมกันชัดๆโค้ดชัดเจนนะครับ ดูง่าย ลายเหมือนเดิมนะครับ ลายนาคหางโต ดูการตอกลาย เส้นคม balance งานมีศิลปะนะครับ ฝีมือดีมาก ช่างคนนี้ผมชอบมากชมกันชัดๆ